แบบนี้มันมาเห็นเพียง
สวัสดีแฟนเพจ Jangkaosisaket นะครับ วันนี้ ผมอยู่ที่สะพานบ้านเอกนะครับ ห้วยฮองเอียนนะครับ สะพานบ้านเอกค้นหาชายวัย 49 ปีนะครับ จมน้ำนะครับ ตอนนี้ยัง กู้ชีพยังค้นหาอยู่นะครับยังไม่สามารถที่จะ ทราบชะตากรรมได้นะครับ
แดงไปส่งเลยป่ะ มันยังจะเสียเมื่อไงบ่เนี่ย
จากการสอบถามชาวบ้าน บอกว่ามา หาหอยนะครับ
แก้วเดี๋ยวก็ตกจะนั่นดี
นั่นเป็นจุดที่ กู้ชีพกำลังค้นหาอยู่นะครับ เขาค้นหาฟังคุณได้ฟังนั่นบ่ ตอนนี้ก็ยังค้นหาอยู่นะครับ จากการสอบถามเพื่อนบ้านนะครับบอกว่า เจอชาย ที่จมน้ำเนี่ยเจอล่าสุดเนี่ยประมาณเที่ยงของวันนี้นะครับ จากนั้นก็ไม่เห็นกลับบ้านนะครับญาติก็เลยออกตามหา ก็มาเห็นรองเท้าเห็นอุปกรณ์หาปลานะครับที่ ห้วยแห่งนี้ครับก็เลยจึงได้แจ้งกู้ชีพออกมา ช่วย ค้นหานะครับใต้น้ำนะครับ
ว่าลงไปวันหันนี้ว่าจะไปใต้เห็นเนี่ย
นี่ก็
เห็นว่าปลา
กำลัง เจ้าที่กำลังค้นหาอยู่นะครับมีชาวบ้านมี
โอ้ตกวันหันวันนี้ยังว่าสิ
เพื่อนบ้านออกมา
ที่จะมันลงมันไหน
ตรงต้นไหนลงต้นไหนเอา
ดู ครับ
รถแจ้งกู้ภัยมาผมก็มานี่
เราไป ดูจุด หนึ่งก่อนนะครับ
มันไปต่อไม่ได้อะไร คือเป็นไง เออแล้วเขาว่ามันหลายอยู่
ไปฝั่งนี้
เป็นเพลงอยู่
ว่าหันคือว่าเราก็อยู่แถวๆ
น้ำค่อนข้างลึกนะครับเพราะว่าเป็น ลำห้วยนะครับ แต่ชาวบ้านบอกว่ามี วัชพืชอยู่ใต้น้ำนะครับซึ่งอาจจะทำให้ เป็นอุปสรรคในการค้นหาร่าง
เขาว่าอย่างนี้
แล้วนะ
ฮะเจอแล้วครับเจอร่างแล้วครับ
มันบอกเขาแลนตามกันเห็นบ่
เอาขึ้นฝั่งไหนครับเนี่ย
ที่แท้เราไป
จะเอาขึ้นฝั่งปุ่นบ่
โอ้ยอยู่บ่ใกล้
อ๋อ
เนี่ยก็มีมันเห็นอยู่หัน
เจอร่างชายคนจมน้ำนะครับ
ก็เฮาด่าว่าท่าน
ยืมไฟได้แม่ น้ำกัน
รู้ช่วงที่ว่ามันสิมา
สายไฟให้น้ำนะ
ไม่ถึงเมื่อนี่จาก
เอาละครับเราเจอร่าง แล้วนะครับ
ย่านได้ข่อยถึงเมื่อนี่จากผู้สาวถึงเมื่อนี่จาก
ก็ยังว่ามันสิมางุ่มมันอยู่หม่องพักเกษตรน้ำก็ยังว่า
ฝั่งไหนฝั่งนี้กันเนาะฝั่งคนบ่
พ่อเขาอันพ่อก็อันนี้ขึ้นมาเขาดึงเนาะเขาว่า
นี่ครับอ๋อฝั่งนู้นแหละเพราะมีเชือกอยู่ฝั่งนู้น
นั่นเด็กอยู่ใน
นี่เจอร่างแล้วนะครับ
คนแรก
เพิ่นซื้อยังไงวะครับ
ซื้อจังไดล่ะซื้อหลีเพิ่นนายประเสริฐบ่
บอกเอ้ยบอก
ประเสริฐ
ทางเนาะว่ากูอ่อนซ่อนอยู่ตัว
หาพันยอมันนั่งก่อน
เจ้าหน้าที่กำลังเอา
โอ้ยจะเป็นกูสูนมึงเด้อจริงเอ้ย
ก็ยังว่ามันสิมาอยู่พักหม่องพักเกษตรเพราะว่าบอกหอยน่ะมันอยู่พักเกษตรน้ำก็ยังว่า
เห็นบ่ป้าเต้นดงเดงดงเดงอยู่กองนั่นนั่นป้ามันก็
มันเขาว่าเกษตร
เออมัน
โอ้มัน แสดงว่า
บอกหอยน่ะมันก็อยู่พักเกษตรน้ำอยู่แล้ว
แสดงว่ามันบ่นี่มันสิเดือดได้หุ่นน่ะ
แน่เฮาจะไปทางคนท่านบ่บัดนี้เฮาจะแดดขามคลอง
แม่น
เดี๋ยวเอา
แต่มันงุ้มมาแต่โดนๆพูนก็ยังบอกว่าอยู่มันอยู่ช่วงนี้เห็น เขาเห็นมันอยู่พี่
ตอนนี้เจอร่างแล้วนะครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์เตรียมเป เตรียมผ้านะครับกู้ชีพจะนำร่าง
นึกว่าแต่เขา
ชายวัย 49 ปีขึ้นมาจากน้ำนะครับ
ใช่หรอกอัน บักจืนมันอยู่หม้องใดไผโตมัน
ว่ามันต้องฮู้ว่าหม่องใดมีหม่อง
ไปทางไหนมัน
เออเออเออ
มันยืนฟังนี่แหละมันสิ
มันก็สิลอยสิยังไป
บ่
เดือดเดือไปว่าติ
ผมหนีได้เลย
บอกมืออยู่
เจ้อเจ้อเจ้อ
บอกยายบอกยายผู้ไผไปหาบอกยายอยู่บ่
เฮ้ยมันก็สิ เขาไป มันก็ยังอ่อมไปมันก็ยังเจอเขาเจอ
นั่นดิเขาเป้มาเลย
เดี๋ยวเราไปฝั่งเดี๋ยวเราอ้อม
เฮาที่สิบ่เห็นแต่เฮาอยู่พี่
เดี๋ยวแอดมินข้ามไปฝั่งนู้นกันครับ เราไปอีกด้านนู้นนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ นึกว่าจะมาฝั่งนี้เพราะมีไฟ อันนี้เจอ นี่เจอร่างแล้วนะครับ ชายที่จมน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะ อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แมนโอเค
แยกคุณซ่อนสักครู่ถุงคอ อากาศรอสักครู่แยก คุณซ่อน
หัวอยู่กับตา
เกิด16 16ใช่ใช่
50 ปี
47ไหม
ไม่ค่ะ50 ปี เกิน16 49
ขอถอยหนะครับ
โอ้ยอยู่กับตะกร้าหอยอยู่เลย
ญาติเพิ่นฟ้องเลยเด้อบ่แม่นเจ้าหน้าที่บ่เกี่ยวข้องอย่าถ่ายรูปศพเด้อเป็นสิทธิของผู้เสียชีวิต
มามามาองค์มาปล่อยมันตลอดเลยล่ะจี
กลับแอฟกลับแอฟพิมพ์เล่นแอฟ
เวนตั้งเนาะให้พ่อตัว
เดี๋ยวมา
เป็นห้วยสะพานบ้านเอกครับห้วยฮองเอียนนะครับ อำเภอเมือง ตำบลหญ้าปล้อง ครับ
เขาไปได้เขาไปได้
โอเคครับนี่เป็นการค้นหา เป็นเจอร่างนะครับเดี๋ยวเราจะ จบไลฟ์นะครับนี่เป็นภารกิจที่ค้นหาร่างผู้ เสียชีวิตนะครับ คุณประเสริฐโสภัฒน์นะครับอายุ49 ปีนะครับ มีขออนุญาต จบไปนะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ